วันนี้โยเกิร์ตจะพาไปดูว่ามีงบ ห้าร้อย บาทสำหรับชาวสะเก็ดเงิน จะซื้อโปรตีนอะไรบ้างในแมคโครกลับไปกินได้บ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
เนื้อสัตว์อย่างแรกที่ควรมีติดตู้เย็นที่บ้านนะคะ ก็คืออกไก่นั่นเองนะคะ ไขมันก็น้อย แคลอรี่ก็ไม่สูง ซึ่งโลนึงอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท ก็ถือว่าราคาดีอยู่ ต่อมาก็คือไข่ไก่นะคะ ถ้าจะให้ดีอยากจะให้เลือกเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองจะดีกว่า ถึงแม้ฟองจะไม่ใหญ่แต่พวกสารอาหารต่างๆในนั้นนะคะ มันค่อนข้างจะครบถ้วนกว่าเบอร์ศูนย์ แนะนำให้ชาวสะเก็ดเงินทานให้ทุกวัน ต่อมาคือน้องหมูอุดอูดค่ะ คือหมูเนี่ยพยายามเลือกแบบติดมันให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ให้เลือกเป็นชิ้นแบบนี้ไปหั่นเอง ถ้าเป็นหมูสับมันจะมีไขมันผสมอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะคะ ถ้าจะทานปลาให้ทานปลาที่มีเกล็ดอย่างเช่นปลาทับทิม ปลานิล ปลาแซลมอน ปลากระพงแบบนี้ทานได้ แต่อยากจะให้เลี่ยงพวกปลาแบบไม่มีเกล็ด อย่างเช่นปลาไหล ปลาดุก และที่สำคัญที่สุดเลยคือวิธีการปรุงอาหาร พยายามเลือกแบบต้ม นึ่ง ตุ๋น อบ ย่าง ที่ใช้น้ำมันน้อย